ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านดำดิ่งไปสู่โลกของเรือฟริเกตที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในเวทีนานาชาติ เรือที่ไม่เพียงแค่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศตุรกี แต่ยังอาจจะกลายเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพเรือไทยในอนาคตอีกด้วย นี่คือเรือฟริเกตชั้นอิสตันบูล Istanbul-class Frigate หรือ I-Class ผลงานล่าสุดจากโครงการ MILGEM ของตุรกีที่ถูกออกแบบมาให้ทันสมัยที่สุด แข็งแกร่งที่สุดและพร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามในทุกมิติของสงครามทางทะเลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงการ MILGEM เป็นโครงการระดับชาติของตุรกีที่มีเป้าหมายในการสร้างกองทัพเรือที่พึ่งพาตนเองได้ โดยเริ่มจากเรือคอร์เวตชั้นเอดาจนพัฒนาต่อเนื่องมาสู่เรือฟริเกตขนาดใหญ่ขึ้นอย่างชั้นอิสตันบูล ลำแรกของรุ่นนี้คือ ที ซี จี Istanbul เอฟ ห้าร้อยสิบห้า ได้ถูกปล่อยลงน้ำแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และคาดว่าจะเข้าประจำการในกองทัพเรือตุรกีอย่างสมบูรณ์ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ในขณะที่อีก สาม ลำกำลังอยู่ในสายการผลิตและคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เรือฟริเกตชั้นอิสตันบูลมีระวางขับน้ำประมาณ สามพัน ตันความยาวเรือ หนึ่งร้อยสิบสาม เมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง ยี่สิบเก้า นอต หรือราว ห้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ระบบขับเคลื่อน ซี โอ ดี เอ จี Combined Diesel and Gas ที่ให้ความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการทั้งระยะใกล้และระยะไกล ลูกเรือประจำการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นาย แต่สิ่งที่ทำให้เรือลำนี้พิเศษเหนือกว่าคู่แข่งคือระบบอาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ซึ่งเกือบทั้งหมดพัฒนาโดยอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตุรกีเอง ด้านอาวุธเรือฟริเกต I-Class ติดตั้งแท่นยิงแนวดิ่ง เอ็ม ดี เอ เอส วี แอล เอส สิบหก ช่องสำหรับปล่อยขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ เช่นฮิซาโอ หรือซิปเปอร์ที่สามารถป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธต่อต้านเรือรบแอตมากาจำนวน แปด ลูกที่มีพิสัยยิงมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร สามารถโจมตีเรือรบศัตรูได้อย่างรุนแรง ด้านการป้องกันใกล้ชิดยังมีปืน ซี ไอ ดับเบิลยู เอส โกเดนิสขนาด สามสิบห้า มิลลิเมตร ผลงานของตุรกีเองที่สามารถยิงกระสุนได้หลายพันนัดต่อนาทีเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา และยังมีท่อยิงตอร์ปิโดขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร แบบสามลำกล้องสองชุดสำหรับการต่อต้านเรือดำน้ำ ส่วนปืนใหญ่หลักคือปืนขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร โอ ที โอ Melara Super Rapid ที่สามารถใช้ได้ทั้งยิงใส่เป้าหมายบนผิวน้ำและทางอากาศ ระบบเรดาร์หลักเป็นเรดาร์ ซี เอ เอฟ อาร์ เอ ดี แบบ เอ อี เอส เอ ที่พัฒนาโดยตุรกีมีความสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน ทั้งเครื่องบินเรือรบและขีปนาวุธทำให้เรือลำนี้มีความสามารถในการปฏิบัติการแบบ multi-role อย่างแท้จริงไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านเรือรบการป้องกันภัยทางอากาศหรือการล่าตอร์ปิโด เรือฟริเกต I-Class ยังออกแบบมาให้มีลักษณะ stealth ลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากอีกทั้งยังมีดาดฟ้าและโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ที่สามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ เช่น เอส เจ็ดสิบ บี ซี Hawk หรือแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยตุรกีเอง แล้วสิ่งที่น่าสนใจสำหรับประเทศไทยคืออะไร ตุรกีได้เสนอความร่วมมือแก่กองทัพเรือไทยโดยเสนอให้เรือลำแรกสร้างที่อู่ต่อเรือในตุรกี และอีกหลายลำต่อไปจะถูกสร้างขึ้นในประเทศไทยเองภายใต้กระบวนการ ถ่ายทอดเทคโนโลยี Technology Transfer สิ่งนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้กองทัพเรือไทยได้รับเรือรบที่ทันสมัยที่สุดลำหนึ่งของโลก แต่ยังทำให้อุตสาหกรรมการต่อเรือของไทยก้าวไปสู่ระดับใหม่ สามารถผลิตเรือรบขนาดใหญ่ได้เองในอนาคต ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขณะนี้ประเทศเพื่อนบ้านต่างเร่งพัฒนากำลังทางเรือ เวียดนามมีเรือฟริเกตชั้นจีพาสจากรัสเซียมาเลเซียมีเรือฟริเกตชั้นโกวายจากฝรั่งเศสส่วนจีนเองก็มีเรือฟริเกตชั้น Type ศูนย์ ห้า สี่ เอ ที่ทันสมัยเข้าประจำการหลายลำแล้ว หากประเทศไทยต้องการรักษาสมดุลทางอำนาจทางทะเล การเลือกเรือฟริเกต I-Class จากตุรกีอาจเป็นคำตอบที่เหมาะสมที่สุดเพราะนอกจากจะได้เรือรบที่มีสมรรถนะสูงแล้ว ยังได้โอกาสเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศอีกด้วย Car Auto Center มองว่านี่ไม่ใช่เพียงการจัดซื้อเรือรบธรรมดา แต่เป็นการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ในอนาคตของกองทัพเรือไทย และหากโครงการนี้เดินหน้าจริงเราอาจได้เห็นกองทัพเรือไทยมีเรือฟริเกตชั้นอิสตันบูลแล่นอยู่เคียงข้างเรือหลวงลำอื่นๆภายในเวลาไม่เกินสิบปีข้างหน้า ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวการเดินทางครั้งนี้ไปกับ Car Auto Center หากคุณผู้ชมชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและกองทัพทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ